วันนี้นะคะป.5 ครูขออนุญาตทำ3ใบงานนะคะ เนื่องจากเราจะสรุปใบงาน ทศนิยมง่ายๆนะ ตอนป.4 เราเรียนไปแล้วนะคะ งั้นป.5 เราก็จะเหมือนทบทวนอ่ะใบงานแรกเลยค่ะ ให้เปรียบเทียบ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ใส่ในนี้ได้เลยนะคะเราไปเทียบตัวแรกนะคะ เราจะเทียบจากหน้าไปหาหลังนะคะ 3.9 กับ 4.6 เด็กเทียบจากหน้าไปหลังเลยนะคะตัวแรกเลยค่ะ 3 3 กับ 4 เห็นแล้วค่ะ 3 น้อยกว่า 4 เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเติมเครื่องหมาย น้อยกว่าค่ะ เรียบร้อย ต่อไป 4.55 กับ 5.44 เทียบตัวแรกเลยค่ะ เจอแล้วค่ะที่มันต่างกัน 4 กับ 5 4 เป็นไงกว่า 5 คะ น้อยกว่าเราก็ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าค่ะ ต่อไปค่ะ 0.2 กับ 4.09 อ้าว ตรงตำแหน่งที่ 1 ค่ะ เราเทียบจากหน้าไปหาหลังนะคะ ตำแหน่งที่ 1 ข้างหน้าเป็น 2 ข้างหลังเป็น 0 เพราะฉะนั้น ข้างหน้ามากกว่า 0.2 มากกว่า 0.09 นะคะ นี่ง่ายนะคะ ไปดูข้อนี้อีกนะคะ 0.01 กับ 0.11 ใครมากกว่า ตำแหน่งที่ 1 เหมือนกันเทียบไม่ได้ ไปดูตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ หลักหน่วยนะคะ เป็น0เหมือนกันเทียบไม่ได้ ไปดูตำแหน่งที่ 1 ข้างหน้าเป็น 0 ข้างหลังเป็น 1 เพราะฉะนั้นข้างหน้า น้อยกว่าค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อนี้จะมีแปลกๆ 0.33 0.3300 0 ข้างหลังนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเทียบตำแหน่งที่ 1 เป็น 3 เหมือนกัน ตำแหน่งที่ 2 ก็ 3 เหมือนกัน อันนี้เท่ากับค่ะ การมีศูนย์ข้างหลังกับไม่มี มีค่าเท่ากันนะคะ ข้อนี้ไม่ค่อยชัดรูปครูบังไว้ งั้นครูทำให้ 5 ข้อนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเด็กๆไปทำเองได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตกแต่งให้มัน สวยงามเหมือนเดิมของเรานะคะ อย่างนี้ครูก็ใส่ สีเหลือง นี่เป็นพระอาทิตย์เลย นะคะ เด็กๆก็ตกแต่งให้ ซีกนี้สีเหลือง นี่นะคะ ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ ได้เลยนะคะป.5 เก่งอยู่แล้วนะคะป.5 ทุกคนค่อนข้างที่จะ มีความรับผิดชอบแล้วก็เก่งเลยล่ะค่ะ นะคะ อ้าวพอมาอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นสีนี้นะคะ สีเหลืองนี้ ก็ไปตกแต่งให้มันสวยงามนะคะ อ้าวได้เลยนะคะไปใบงานถัดไปค่ะวันนี้ขออนุญาตขึ้นเรื่องการบวกเลยนะคะหลักการเดิมของการบวกนะคะครูจะเรียกจุดว่าพี่ไฝ เราต้องตั้งหลักให้ตรง หลักจุดให้ตรงจุดถ้าไม่ตรงผิดทั้งหมดนะคะการตั้งโจทย์สำคัญที่สุดนะคะอย่างอันนี้ค่ะ อ้าว 4 ใส่ข้างหลังก่อนนะคะ 0 นี่สำคัญที่สุดเลยนะคะจุดนี้นะคะสำคัญมากๆเลยครูทำให้ดูใหญ่ๆนะคะแต่ของนักเรียนไม่ต้องใหญ่เหมือนครูก็ได้นะคะ ได้แล้วค่ะ 2.04 บวกค่ะ 5 ใส่ให้ตรงตำแหน่งเลยนี่นะคะจุดชัดๆเลยนะคะ แล้วก็ 8 จัดการบวกได้เลยค่ะพอบวกเดี๋ยวครูขอใช้สีม่วงนะคะ4บวก5ได้ 9 0บวก0ได้0นี่แหละค่ะสำคัญเลยค่ะเจอเขาต้องใส่ค่ะ8บวก2เป็น10ใส่นำไปเลยงั้นได้คำตอบแล้วค่ะ 10.0 9 นะคะข้อที่1ไปดูข้อที่2นะคะข้อที่2ต้องใส่จุดให้ดีนะคะ อย่าใส่ข้างหน้ามาหาข้างหลังนะคะให้ใส่ข้างหลัง ไปหาข้างหน้าแล้วเด็กๆจะไม่ผิดเลยนะคะถ้าใส่ข้างหน้ามาเดี๋ยวมีผิดค่ะ นี่ค่ะจุดตรงจุดนะคะแล้วก็1ค่ะ ต่อไปค่ะ3 9จุดตรงจุดค่ะ หลักตรงหลักมันมีช่องของมันอยู่แล้วนะคะใครไม่มีก็เลยไปหลัก10ไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วก็บวกปกติธรรมดานะคะอันนี้ใช้สีเขียว6บวก3ได้9ค่ะ9บวก3 12ใส่2ทด1ลืมไม่ได้เลยค่ะเจอจุดใส่จุดค่ะ5บวก1เป็น6ทดอีก1เป็น7ค่ะ8ไม่มีตัวบวกชักลงมาค่ะงั้นข้อนี้ได้87ค่ะ จุด2 9ค่ะ อ้าว นี่นะคะการบวกสำคัญที่สุดคือต้องใส่จุดตรงจุดเราจะใส่ข้างหลังไปหาข้างหน้ายังไงก็ไม่ผิดแต่ถ้านักเรียนใส่ข้างหน้ามาหาข้างหลังอาจจะผิดได้นะคะนี่เครื่องหมายบวกนะคะอ้าวอันนี้ครูลืมเครื่องหมายบวก เด็กๆอย่าลืมเหมือนครูนะคะใส่ด้วยเครื่องหมายบวก ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะอันนี้เป็นเครื่องหมายลบ หลักการเดียวกันเลยค่ะพี่ไฝ ต้องตรงพี่ไฝ ไม่ว่าจะมีจุดกี่จุดก็ตาม อ้าวข้างหน้านะคะ3จุดตัวตั้ง อันนี้ตัวลบนะคะใส่ 0.0 เห็นไหมคะ 0.011 0.001 อ้าวลบค่ะ คราวนี้ลบแล้วนะคะ ลบเราใช้สีน้ำเงิน1ลบ1เหลือ0ค่ะ ลบนะคะ ไม่เอาไปบวกนะคะ1ลบ0เหลือ1ค่ะ0ลบ0เหลือ0เจอจุดใส่จุดค่ะ แล้วก็0เห็นไหมคะ แล้วเราก็มาตอบเลขไทย ไม่ยากค่ะ แต่เด็กๆต้องย้ำเลยนะคะ ใส่จุดให้ตรงจุดแล้วเราจะใส่จากข้างหลังมาข้างหน้า อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราใส่ข้างหน้า มาข้างหลัง มาระวังนะคะ มันจะผิดนะคะ เดี๋ยวจะหลักไม่ตรงกัน นี่3ค่ะ อันนี้7 5 อันนี้มีขอยืมแน่นอน เห็นอยู่ แต่เราก็ลบเหมือนตอนเด็กๆนะคะ แค่มีจุดเพิ่มขึ้นมาเราต้องใส่ให้ตรงกัน เครื่องหมายลบค่ะ ขาดไม่ได้เลย อ้าว อันนี้ใช้สีเขียวแล้วกันนะคะ8ลบ7เหลือ1ค่ะ ต่อไปอันนี้ไม่พอไปขอยืมค่ะ ไม่มีให้เขาไปขอยืมเขามาอีกที ตัวเองเหลือให้ไปเหลือ9อ้าว3ให้ไปเหลือ2ขอยืมให้หมดแล้วลบทีเดียวก็ได้นะคะ แบบนี้10ลบ5เหลือ5ค่ะ9ลบ6เหลือ3ค่ะ เจอจุดใส่จุดค่ะ2ลบ1เหลือ1ค่ะ เพราะฉะนั้นได้ 1.35 1.351 นะคะ 1.351 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีเปรียบเทียบ1ใบงาน บวก1ใบงาน ลบ1ใบงาน แต่ละใบงานครูทำให้แล้วหลายข้อนะคะ ส่วนข้อที่เหลือลองให้เด็กๆลองทำดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ